สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่แปลงที่คลองยี่สิบสี่นะคะ พิกัดองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สองไร่สองงานกับอีก หกสิบ ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะ ด้านหลังจะติดคลองยี่สิบสี่ค่ะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ สามสิบ ลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะแพนกล้องให้ดูนะคะ นี่คือแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นพื้นที่ ที่มีการวางไทรเกาหลีไว้นะคะ ต้นไทรเกาหลีซึ่งทำให้ที่ดินไม่รกค่ะ เจ้าของได้เคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะขายนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินค่ะ ถ้าหากจะถมก็จะถมบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะพาเดินดูด้านหน้าถนนนะคะ นี่จะเป็นร่องรอยนะคะ ของการ ปลูกต้นไทรเกาหลีค่ะ ถนนด้านนี้นะคะ จะเป็น นี่ค่ะ คือถนนนี้นะคะ ยังเป็นถนน ถนนอะไร ด้านนี้นะคะ จะเป็นไป ที่ตัวอำเภอองครักษ์นะคะ หรือว่าไปที่มศวนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะไปที่ถนนสามพันหนึ่งค่ะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะคะ ถ้าหากถมก็น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะคะ บรรยากาศแปลงที่ดินค่ะ นี่คือบรรยากาศของด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหลังติดคลองยี่สิบสี่ สวยงามมากๆนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักติดมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สวัสดีค่ะ